สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจากช่องชอช้างมิวสิค official ครับมื้อนี้มาเดินระบบอ่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกการเดินสายลำโพงครับการเดินสายลำโพงการวางเครื่องเนาะอ่า
เซ
เราเก็บสายจังใดนี่เก็บสายนี่มาแล้วครับนี่เริ่มแล้วอ่านี่ครับ
ปีนขึ้นไปท้ายเทิงหมดนะ
วิ่งขึ้นไปจังได้
ฮะ
ดูคนนั้น
เอาตี
ตกใจเนาะ
ก็จะให้พี่น้องมึงก็คักเนาะ
เออนี่ครับนี่
เสียบคักเสียบหัวเสียงแล้วก็
เดี๋ยวก็เดินสายมาน้ำ
อันนี้ เดี๋ยว นี่เดินสายเบียดครับเบียด
หม่องมันหลบมันลีได้
เบียดนี่เขาเอออ่าสายลำโพงเบียดกับมานี่สามแท่นนี้มาเข้าสามแท่นนี้
ครับ
สายหกหกเส้นกับมาเข้าสามแท่นนี้สิบสองเป็นสิบสองคอหกเส้นเป็นสิบสองคอสองคอคอละสองดอกก็เป็นยี่สิบสี่ดอกลำโพงยี่สิบสี่ดอกใส่ใส่ power สามแท่นนี้ครับ
ครับ
พี่น้องอีเสียบ่เสียบ่นน
ต้องได้ยินก่อนต้องได้ยินก่อนเปิดต่อครับเปิดต่อผมอยากได้ยินเสียงแล้ว
เอา อ๋อ กะเสียเลยไปยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสี่ชั้นเนี่ยกับสี่
เปิดเปิดต่อผมอยากได้ยินเสียงแล้ว
สี่สาม
เอากระเสียบไว้น่ะเสียบไว้น่ะ
เสียบกระดังเลยแล้วเนี่ย
ดังด้วยน่ะ
เอาไฟมาใส่ที่หลักก็ตื้มตื้มตื้มเลยว่ะ
เห็นไหม
เอา
อือ
แต่มาที่ดังด้วยน่ะ
เออเออเออ
เออเอาพี่น้องใครได้ฟังแล้วสนะ
ก็ที่เป็นหยุ่งอุยุอายะเนี่ยอย่างน้อยครับอีกอย่างน้อยเดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็เรียบแป้นี่เห็นว่าตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างข้างนี้นี่
งาม เรียบเป้ด้วย นี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่สิเดือนนี้สิเป็นจังสิเอาพี่น้องมึงกลางเสียงกลางอย่าลงมานี่
รถ เอาไว้แบบนี้ดีอย่างหนึ่งลดการถอดออกถอดเข้าการล้มของหูสเปคคอนเนี่ยที่บ่มี
เป็นศูนย์เลยเหรอ
แต่ว่า
แม่นคือคือรถแห่น่ะเขาบ่ได้ถอดมัน
แต่ว่า
บ่
เจ็บแค่นี้ครับบ่เสียแม่นบ่
บ่บ่
คันเสียปั๊บเขาก็ถอดเอา power ไปซ่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสเฮ็ดตู้ช่างของที่โอ้เฮ็ดเฮ็ดวงใดก็สร้างเถอะที่บ่ใส่สเปคคอนดอกที่ส่วนเขาเอาคือยังรถเฮียนั่นแหละ
อืม
รถเฮียน่ะป้อนสายออกมาครับบัดจีเลยซัดเข้าเครื่องหุ่นรถสัตว์เขาบ่ได้ถอดไหม
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
บ่ได้ยก
เขาบ่ได้ถอดออกมา
อันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็บ่รู้ว่าเฮาสิเอาไป
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเอากะกะสากลเด้
บ่รู้ว่าเฮาสิเอาไปยกหรือเอาไปใส่รถแม่นบ่เพิ่นก็เฮ็ด
เนียนสากลอันนี้คือสากลครับยกก็ได้แบบนี้ก็ได้อืมแต่ว่ามันกับบ่มีสิทธิ์รวมดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ถอดถ้าถอดก็ที่ถอดแต่อันนี้นี่ครับถอดแต่สามตู้นี้เพราะว่าถอดเพื่อที่ได้พับตู้เข้าไปที่ได้พับตู้เข้าไปเวลาเก็บตู้นี่ครับตู้ลำโพงรถรถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนี่มือนี่ก็ติลุยคันนี้เห็นแล้วตามพี่น้องมึงอู้สูงเว้ย
น้องไปได้ถอดทั้งสามสายนี่
ถอดได้สามสายนี่นี่
หนึ่งตู้สองตู้สามตู้
สามเส้น งั้นถอดได้สามเส้นนี่
ถอดเก็บเข้าไปก็ถอดสามตู้ฟังพุ่น
งั้นไปกระพับเก็บเรียบร้อย
โอ้ท่าทางคืออะไรเนาะ
บ่ได้ให้เราอัน บ่ได้ให้เพื่อนนั่นเจาะหูไว้เนาะเจาะหูเหล็กล้างไว้
ตู้ลำโพงไปเนาะท่าทางคืออะไรเนาะดอก
นี่ครับ
เดินสายแล้วไม่เห็นสาย
เนี่ย
เอาสายลำโพงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวบ่เห็นแล้วเนี่ยบ่อยู่แล้วบ่เห็นเลยแล้วนี่
อืม เห็นไหมเรื่องท่ากัน
นี่ครับ
เงียบแก่เลยเนาะ
นี่ครับ ข้างบนก็เอาใส่ป้าย นี่ครับ
ก็ได้ดึงดักหน่อยนึงเวลา
แม่นเบิ่งองศาของมันด้วยแล้วก็ได้องศาของมันพอดีด้วย เด้องศาก็ได้พอดีด้วย
บอก พอดีเลยเนาะ
เออเออเดี๋ยวได้ดึงรากเขาอีกหน่อยนึงอยู่
เขาหน่อยนึง
ดึงเขาหน่อยนึงอยู่ ก็โอ้ก็ที่บ่เฮ็ดเฮ็ดแนวล็อกแนวอยู่หรือ สิได้เฮ็ดแนวล็อกคือเก่าได้ ยามลมพัดก็แกว่งไปแกว่งมานี่เสียงก็แกว่งคือกันเด้
ตู้เบสเนี่ยเขาร้อยพื้นไปหน่อยนึงนี่มันบ่เป็นไว้ที่ได้ไปเรียนพื้นเรียบตลอด
งั้น
ครับ อ๋อที่ได้เป็นเมื่อฉีดตบมือมีมืออย่างก็มีบอกกันนะอีล่างดอกนั่นละ
สูงๆต่ำๆเด้อ แม่นแม่น
มันบ่เป็นแนวล่างเนาะตู้ลำโพงเนาะ
มันแหละ ถ้าแบบนี้ใช้ได้โดนอยู่หลายปีอยู่
เนาะ
แม่นคุ้มค่าอยู่หรอกคุ้มค่าในการลงทุนอยู่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง นำกัน เก็บสายดีๆให้มันเรียบร้อยเฮาเฮาคือบ่ร้องก่อนเฮายังค่อยเก็บสาย
อันนี้
สายน่ะเฮาคือบ่ร้องก่อนเฮาค่อยเก็บ
ร้องหน่อยไหมก็มา
เอาร้องให้มันรู้เรื่องกันค่อยเก็บสาย
เปิดเพลงไงเดี๋ยว
ก็คือ ว่าแบบนี้ได้บ่ มักบ่ เฮาก็ได้ต่ออันนั้นใหม่เด้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม เออ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วล่ะเสียงกลางนั่นจบแล้ว
บ่เป็นหยังก็เดินสายสปีดก็ได้
ก็คือก็คือ ก็คือกันมันบ่นั่นก็เฮาก็แกะใหม่เฮ็ดใหม่ก็ได้
อืม เป็นไอ้ตอนนี้คือเขาต่อเป็นอนุกรมอยู่ครับ
แม่นอนุกรม
ต่ออนุกรมครับ แต่ตามทางคือเก่าน่ะ
แม่นสามทางคือเก่า
สามตู้ อนุกรม สามตู้อนุกรม
เป็นเป็นหยังเป็นหยังยังก็ได้ต่ออนุกรมเดี๋ยวพอนี้มีคนถามอีก
อธิบายไปนำเลย
คือต้องต่ออนุกรมเพราะว่า power มันแฮงครับมันเป็น twin bridge เบิด power ลางคนก็ว่า power twin bridge มันบ่ชัดจังจังจังซี่มันบ่ละเอียดจังซั่นซี่ แต่ว่าก็เทคโนโลยีทุกมื้อนี้เนาะมันเฮ็ดได้เบิด
ครับ
แต่ว่าคันมันบ่ได้อีหลีก็ก็สิเอาบิดออกก็สิเพิ่มสายลำโพงเข้าไปอีกมันก็ได้ใช้หลายเส้น
ตะกี้ก็มีแตะคาด เอ บี เขาใส่กันเนาะ
แม่นแต่ตัวนี้มันเป็น
เดี๋ยวนี้ก็มีคาดที่ดีแน่คาดดีแน่คาดโอ้ย
แม่น
หลายอย่าง
ผมเอาผมเอาหลักการจากที่ผมเฮ็ดรถแห่มาเฮ็ดใส่นะครับ ผมบ่เฮ็ดคือคนอื่น รถแห่น่ะผมที่ เสียงกลางน่ะผมที่อนุกรมดอกอย่างเดียว
แต่มันก็ตก สามจุดสามโอห์ม
แม่นมันก็ตก สามจุดสาม โอห์มคือเก่า
ครับยังกี่แห้งกว่าสี่โอห์มหรอ
เอาแฮงกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ผมมันต่ำกว่าแล้ว power มันแฮงแล้วบัดเนี่ยเขาก็บ่ได้เร่งหลาย power เขาก็บ่ได้ทำงานหนัก ที่เฮ็ดเนี่ยคือประหยัดประหยัด power ประหยัดสายลำโพง
ประหยัดทรัพยากร
ประหยัดทรัพยากรแต่เสียงเท่าเดิม
ครับ
หรือจะดีกว่าเดิม
รอฟังกัน
ก็รอฟังรอฟังเอาแต่ว่า คือผมร้องมาเบิดแล้วอยู่รถแห่คือกัน ผมร้องต่อตรงมึงแล้ว มันบ่สวนนุกรมครับเสียง
แล้วก็บ่อันตรายต่อเรื่องดอกลำโพงน้ำ
แม่นดอกลำโพงใส่ใส่เลยบ่มีพังพังยาก
ครับ
พังยาก
ฟังกับบ่ขาดพร้อมกันเบิดคือยังเขาต่อขนาด
แม่นในตามหลักการที่ผมเฮ็ดมาครับ
คนเล่นเคียงเสียงรู้จักดี
แม่น
อาจจะมีอาจจะ อาจจะสะดุดกับความรู้สึกผู้ผู้ผู้มักเล่นขนาด
แม่น
อ่ามักเล่นซีโอม
แม่นก็แล้วแต่ผู้มักอ่ะอ่ะผมมักแบบนี้ไหมครับ
อ่า ครับผู้มักขึ้นกับผู้ผู้ซิมมันละ
เออ แม่น
ของเทียบขึ้นอยู่กับผู้มัก
อ่า
ครับเอาค่อยพี่น้องค่อยฟังเบิ่งเป็นกลางๆว่ารวมๆออกมาแล้วภาพรวมมันดีบ่
แม่น ได้บ่มันบ่ได้เราก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขมันเปลี่ยนได้อยู่ดอกมันเฮ็ดได้อยู่ อืม power
แต่ว่าขอขอเฮ็ดระบบแบบแบบคือรถแห่ให้ฟังก่อน
ให้ฟังก่อนแม่น
ครับตอนเป็นแบบนี้
มันบ่ดีเราก็แก้ไข เท่านั้นแหล้ว
ถ้าว่ารถแห่บ่ม่วนคนก็ฟ้อนใส่หลายอยู่เนี่ยที่
แม่นก็มันก็มันก็ดังพอฟังได้เติบอยู่มันก็บ่ขี้ร้ายดอก
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
เฮ็ดก็ได้ก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง คือถ้าเราขนไปหลายมันก็คือจั่งหลายเนาะของเนาะ
ครับ
สายลำโพงก็สิหลายจั่งซี้นะ
ถามว่าเฮ็ดเติมอีกก็เฮ็ดเติมอีกได้อยู่เด้เพราะว่าแฮงอยากขายแล้วดิ
มันก็ ก็เฮ็ดได้อือเฮ็ดหลายๆแท่นก็ได้คือกันล่ะ
<laughs> ข้างในเนี่ยมันเป็น ถ้าเขาแกะคาบินบิดออกมันเป็น
มันจะเป็นแปด channel
เป็นแปด channel
แม่น
เขาก็สามารถต่อสองโอห์มได้เลย
ก็ต่อสองผมได้เลยน่ะก็แปะแกะบิดออกติล่ะ
ครับแกะบิดออกก็คือต่อเป็นสองโอห์มเออสี่โอห์มสี่โอห์ม
ก็ถอดบิดออก เออแล้วก็ต่อสาย แม่นต่อสายลำโพงออก อ่ะก็ speakon มีอยู่สี่ขาบ่
ครับ
มันก็บวกบวกหนึ่งบวก
บวกหนึ่งลบหนึ่ง
บวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็บวกสองลบสอง
อ่าเป็นสองแท่นอ่า
ก็เป็นสอง channel ล่ะเออ แล้วมันมีอยู่สี่ speakon อยู่สี่อัน สี่สองก็เป็นแปดก็เป็นแปด
ก็เป็นแปด channel
channel ก็เอาใส่ไปที่ละได้คือเก่า
ครับ
มีมีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ อืม
เดี๋ยวขอร้องขอร้องแบบนี้ก่อน
ขอลองแบบนี้ก่อนมันจะเป็นจั่งใด
เปิดแห้งๆตาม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 เบิ้งนะมันเป็นยังไง
แม่น
กับถนอมดอกลำโพงน้ำ
แม่นถนอมถอดลำโพงเครื่องก็บ่ได้ใช้หลาย อืม ประหยัดทรัพยากร
power power เนี่ยถ้าถ้าเขาใส่ power สอง channel นี่ ต่อขนาดนี่ หนึ่งแท่น
ลองมึงซะแล้ว
สองแท่นสามแท่นสี่แท่นห้าแท่นหกแท่น
ต้องได้ใส่หกแท่น
เฉพาะเสียงกลาง
แม่น
หกแท่น ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่บัดนี้แท่นละสามหมื่นกว่าบาท
กับบ่รู้กับบ่รู้ดอกแต่ว่าว่าแต่มันใส่ได้
เออมันใช้ได้หลาย
ว่าแต่เพิ่นใส่ได้พี่น้องยอมรับนี่เป็นถือว่าใส่ได้
แม่น
ยอมรับได้เสียงมันนะ
แม่น
พอเช้าช่าง ก็ได้เช่นเดียวเพื่อน
ก็ใช้แท่นเดียวแล้ว
ดังแย้งบ่น่ะแน่นอนครับ
<laughs> แม่น สิบแปดดอกผมใส่สาม channel ครับ
แปดดอก
สิบแปดดอกอะใส่สาม
ครับ
channel
ครับ
เนี่ย
แต่มียี่สิบสี่ดอกอีได้ใส่ที่แน่นเลยดิ
สี่ channel แท่นเดียวก็ก็ตกตกซ้ำนี่พอดี นี่นั่นว่ะ ถามว่าดังบ่กะ ก็ดังอยู่ครับดังพอสมควรอยู่พอใส่ได้อยู่ แต่
ครับพี่น้อง
อืม
นี่แหละเวลาเวลานั้นเขาก็ถอดสามสายนี่พับเข้าไปเนาะ
แม่น
อันมองที่พี่น้องเห็นอยู่นี่มันยี่บ่ไปหนีบครับมันยี่ค้าตัวค้ำก่อน
แม่น
มันยี่ค้ากระบอกให้เร็วลีก่อน
แม่นนี่
ครับมันก็อียูทานี่ของมันเขาบ่ได้ถอดออกถอดเขาบ่ได้โจมตู้
อืม ตอนนี้ก็กำลังเก็บสายอยู่ครับ
กะ มือนึงยี่ได้ถอด แค่นึง
แม่น
เห็นบ่
ร้อยงานก็ได้ถอดร้อยเที่ย
แม่นอันนี้คือเฉพาะตู้นี้เด้อันนั้นบ่ถอดจักแค่ไหนตู้ในกลางอ่ะ
บ่ถอดจักเที่ยบ่
ครับบ่ถอดดีสุด
แม่น
ครับ แต่บัดนี้เขาก็ดีว่าเขาเช็คเทียละ คุณนั่นนี่ดิ
เช็กเช็กลองเบิ่งเอา
ก็คือหนึ่งตู้คือหนึ่ง channel เด้เขาเปิดขึ้น
แม่น
แต่คือคันมันดังก็คือดัง
แม่น
คันมันบ่ดังก็ ร้องบางทีละอันละอันย้ำเปิดนะผมบอกให้คนเปิดเครื่องต้องร้อง
แม่น อาแม่น
ทุกอันทุกเมื่อ
แม่น
อย่าอย่าไปเปิดแค่เดียวแล้วก็เปิดตึมเลยเอามื้อนี้ก็ดังค่อยเก่าๆแท้ก็เลงมานี่
อา แม่น
ทั้งที่มันขาดแล้วนะมันก็ดังค่อยเก่าๆเนี่ยบ่รู้ว่ามันดังค่อยย้อนอีหยังนะ
แม่น ที่ที่หา limit ของของของตู้ของเครื่องอยู่สิหา limit ก่อนอยู่
ครับ
กับกับอ่ากับไอ้ชาติน่ะ
ครับ
คุยกันแล้ว
ครับ
เราอ่าเพราะว่าเราเป็นคนเปิด เราไปเป็นคนเปิด
แล้วคนก็อีสงสัยว่าตู้วาเทคกับเครื่องชอช่างมันยี่แมทกันบ่มันนี่คือเครื่อง สู่เครื่องวาเทคใส่กับวาเทคได้บ่
ได้
อันนี้เขาจี เขาจีหาหา limit ของมันอยู่เพราะว่าเทคโนโลยีทุกมือนี่ครับมันใส่ไม้ที่จับได้เบิด
แม่นต้องหา limit แม่น
ครับ พี่น้องก็รอเบิ่งที่ออกมาเป็นเสียงแบบนี้
อือ รุ่นรุ่นรุ่นช่วยกัน
ก็เรียบร้อยดีเลยครับนี่เดินสายไปอย่างที่เลย บ่ต้องอุยุอัญญาบ่ต้อง
อืม
ปกติเนี่ยคำว่าสายลำโพงนี่ กันว่าบ่มันก็ยุ่งเพราะมันนั่นเจียกเลียดละ <laughs>
<laughs>
มันมันอีอุยุอาญะนี่นี่
ครับ
แพนแบบแพนกล้องไว้อย่างนี่เบิ่ง
นี่ก็สิเป็นไปจั่งซี้บัดนี้
นี่ ครับนี่มีเท่านี้
อืม
เดินไปขึ้นเรียบร้อยพุ่นน่ะแย้งขึ้นไปฮอดเสียงกลางพุ่น
เสียบแป้
ฮอดบ่เห็นสายลำโพงว่าอยู่หม้องจังได
อืม
ครับ
มันสร้างบ่เป็นสีดำซะจั่งว่าสายลำโพง
เออ
มันดำไปนำกัน
เลี้ยวไปเลยติ
<laughs> แล้วไปเลย นี่ นี่ครับ
นี่ก็บอกให้ลิกมักทามันเนาะมันคือยังบ่ได้เฮ็ดงานเลยเนี่ย
มันพอดีเดะมันองศามันได้พอดีเดะ
เออ
องศาได้พอดี อืม อืมครับอา
เอาคลิปนี้ฝาก
คลิปนี้
พี่น้องจำนี้ไปแหกนะ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ครับ อยู่สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องสะดวกไปให้อยากไปฟังเองกับหูชมกับตา หรือ บ่สะดวกกับบัตรออนไลน์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททักเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพนแพงหรือว่าสาวน้อยเพนแพงแฟนเพจคือเก่าพี่น้อง
ครับ ก็อี ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆลุ้นกันไปจั่งซี้ล่ะไลฟ์สดแหน่คลิปแหน่
ครับ ครับ
ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อกว่าจนกว่าอีได้เปิดจนกว่าอีได้ไปเปิดวงพู้นล่ะ
ครับ ครับ
เออครับขอฝาก
แต่ว่าการันตีว่าฉันเพิ่นเปิดงานได้ร้องก่อนแน่นอนบ่บ่บ่ไปเปิดมือเปิดงานเที่ยเดียวดอก
ทันทัน อืม
ครับ
อันนี้นี่สายลำโพงเราถือว่าแล้วแล้วเนี่ยเอาเอา power ปลั๊กมาวางปุ๊บก็คือเสียบปลั๊กใส่ได้เลยนี่
ใช่เลย ครับ
สายสัญญาณมาเสียบก็คือดังเลยเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้คือบ่ทันดอก
ครับ
ฝนสิตกอีกแล้วนี่
ครับ
ฝนสิตกอีก
มื้อนี้พี่ร้องให้พี่น้องเบิ่งบ่บ่ทันได้ทัน
บ่ทันครับบ่ทัน
ครับ
ฝนตกแล้วมาขอ
เอาคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ